ก็เป็น รุ่นพี่ตั้งหลายนะก็เออเฮ็ดจังไดสิได้ไวๆนี่ก็ก็รู้ดีอยู่แล้วนั่นล่ะก็ ทำความขยันขยันมันแดดมันร้อนมากก็ออกจากรั้วจากสวนมานะคะก็ออกมานั่งร่ม แว่นๆไปตามนั่นแหละ ถ้าเป็นถ้าขยันอย่างเมื่อก่อนนี่เนาะน้องแหม่มเนาะตีหนึ่งตีสองตีสามยังเจอกันอยู่ประมาณนั้นนะเหมือนกับว่ากินข้าวกินปลา ตอนไหนนอนตอนไหนประมาณนั้นนะแม่นบ่ค่ะลุงคำหลาค่ะอีหลีเด้ช่วงที่ผ่านๆมานั่นแต่ช่วงนี้ ถ้าเกิน สามทุ่มไปแล้วถ้าเจอแม่ดุดแสดงว่าแม่ดุดน่ะเข้าห้องน้ำแล้วก็ บังเอิญไปเจอกันเนี่ยนะก็จอด จอดแล้วก็หลับ หลับไปในไลฟ์นั้นล่ะจะได้เปรียบ ถ้าช่วงดึกๆน่ะ เพราะว่าแม่ดุดไม่ได้นั่นหรอก แม่ดุดก็จะจอดไว้ ช่วงกลางคืนน่ะเสือเย็นสวัสดีมีความสุขนะคะขอบคุณน่ะฝากไปเป็นกำลังใจหมออาเสือเย็นนะเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เสือเย็นด้วยเนาะ เพราะว่า เสือเย็นก็เป็นเพื่อนพันธมิตรเราเนาะ เขามา กดไลค์กดเลิฟให้พวกเราอยู่ตลอด เป็นกำลังแรงใจ นี่แหละเพื่อนสวบเพื่อนสู่เพื่อนกำลังสิว่าเสือเย็นเอ้ยแขวไม่ดูว่าทอกันกำลัง กำลังจะพูดว่าเพื่อนสู่เพื่อนกำลังจะบอกว่าเพื่อนสวบเพื่อน ทั้งสี่ละ เบ้าพิษไปบ้างกะ ว่าถือหาสาความกัน นี่ละเบ้าพิษเบ้าถือเมื่อสามสี่ปีที่แล้วไม่ดูก็ยังไม่ได้พูดขัดขัดค้างค้างคาคาไว้แบบนี้นะก็ยังปกติอยู่นะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเสือเย็นนะคะ แวะมาเป็นกำลังแรงใจอีกไลน์หนึ่งนะคะ เอ่อ ยายน้องอีคิวนะคะยังอยู่ขอบคุณหลายๆค่ะคุณพี่ ที่ว่างอัน อันคลิปพรีเมียมแล้วก็ขึ้นเป็นเวลาอยู่ดอกเห็นว่าก็ได้แอดเสือเย็นนะคะทักทายจากทะเลจืดเนาะเอาจริงๆแล้วแม่ดุดก็กะว่าจะขึ้นสักครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ยมันตะเลิด อย่างนี้แหละมันกะเกณฑ์ไม่ได้หรอกเนาะ กะเกณฑ์ไม่ได้อีหลีคุณพี่ยายน้องนอกจากซะจากว่าเขาจะทำคลิปเนาะ เอาขึ้นไล่สดนี่มันตะเลิดตะเลิดแต่จริงๆแล้วน่ะ เวลากับที่จีลงเนี่ยพอดีนะไปดูให้นางนี่แหละมีโฆษณาเข้าบ่อยๆแต่เพื่อนเราน่ะน้อยนักถ้าเข้ามาไลฟ์สดแล้วก็คือก็เป็นอันว่าโอเคตรงนั้นแหละเนาะแล้วว่า น้อยนักคนที่ว่า จะอะไรจริงๆนั่นแหละเขาถึงได้ไปดูซ้ำให้เราน่ะไปดูไอ้นั่นน่ะ แต่มันก็เป็น ว่าเป็นการดีคือว่าน่ะเดี๋ยวจะมันเหมือนคล้ายๆหุ่นยนต์ล่ะอีหยังก็บ่ดีคุณพี่เอ้ยเออสรุปแล้วก็เอาที่เหมาะเอาที่ว่างเอาที่พอประมาณก็แล้วกันแม้แต่สายดันบางท่านเขาก็ยังรู้มากกว่าแม่ดุษณีซะอีกเสือเย็นก็ตามสบายนะคะขอบคุณที่เข้ามาเนาะ อืม แม่น ยี่สิบห้านาทีน่ะถ้าขึ้นไลฟ์สดได้แล้วใครมันจะไปขึ้นบ่อยๆแม่นว่าคู่มันตีถ้าเป็นไปได้นะเอาขึ้นไลฟ์สดวันละสักสามสี่ครั้งเนี่ยเอาอย่างทะเลจืดแล้วเอา เอาเธอจะดันแค่ไหนเธอก็ดันโอ้ยรำคาญอีแม่นะมาขึ้นยังดูแต่อ้าวมันก็ต้องมีนะอันนี้เป็นเรื่องจริงเราเอาเรื่องจริงมาคุยกันบางครั้งเราเราเล่นมามากแล้วเนาะเออจริงอยู่แต่ละคลิปนี่เราขึ้นไม่เกินยี่สิบนาทีดีมากๆเลยคู่มนตรีนะเจ๊พรขานี่นะไม่ต้องพี่ดุดไม่ขอโทษไม่อะไรหรอกเพราะว่าพี่ดุดขาประจำอยู่แล้วนะคะขอบคุณมากมายนะคะเออแค่แวะมาให้เห็นหน้าแสดงว่าลงแล้วล่ะอืมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ลงตรงนี้พี่ก็จะ จอดไว้ให้บ้านหนึ่งแล้วก็เข้าไปดูย้อนหลังให้ก็จะไปจอดให้น้อยแสงตะวันบ้านหนึ่งประกาศไว้ตรงนี้เลยเด้อถ้าหากว่า นั่นแหละ จะตื่นอีกทีหรือว่าอาจจะหลับตอนบ่ายโมงก็ได้นะ <laughs> หนุ่มโสดเขาขึ้นแม่ดุดก็อาจจะแกล้งหลับก็ได้นะแมนบอ มันอยู่ที่ใจแมนบอ <laughs> สวัสดีค่ะพี่เจ๊พรนะคะจากมนตรีไอเดียเนาะก็ขอขอบคุณหญิงอ้อมนะคะ ผู้ใดคือหญิงอ้อมเนี่ยนะคุณพี่ยายน้องค่ะ ใครนิกเนมใครคือคุณหญิงอ้อม ทะเลจืดนะคะทักทาย เจ๊พรนะคนสวยนะคะ อืม เขาว่าอะไรกันนะเขาหัวเราะกันเนี่ย พี่หมอกลัวคนมาเยอะ ครับพี่แหม่มเขาก็เลยแอบอยู่ใช่ไหมอ่าดูมวยอยู่พี่แหม่มมาสั่นอืมสวัสดีพี่ดูนะคะเช่นกันนะคะก็ถือโอกาสกราบสวัสดีงามๆพร้อมกับอ่ากราบขอบคุณแม่เอื้อแล้วก็ขอกราบขอบคุณอ่าแม่ปูปูนะคะ